อองตอง 3 times.
ตอนนี้นะครับเราจะไปคาเฟ่ปันปัน
ไปกันเลย
ไปกันเลย I need somebody who can lady I'm a bird. Yo, I'm a butterfly, I hope you see my bird. It's only you, nobody knew I put you first. Yes, for you I am so much the
ติดกับภูเขาเลยอะ
เฮ้ยอย่าบอกว่ามัน
สวย ห้ามนำสัตว์เข้ามาเหรอ
น็อตเพชร
Not pet allow อนุญาตลูก
ฮะ
อนุญาต no pet allow ห้ามมาสัตว์เข้ามาพี่ตองคุณไปกลับ กลับ
เอาเลยเรายังไม่เอาสัตว์มาเลย
นี่ไงสัตว์ไปกลับกลับ
ไหน
แม่กลับบ้านเลย
ไหนสัตว์
นี่ไงสองตัวนี่ไง
ไหน
นี่ไง นี่ไงสองคนเนี่ยไปกลับบ้าน
ไม่ใช่เสื้อ
มา
อะไรเสื้อเฉยๆ
เสื้อเฉยๆละอ๋อนึกว่าสัตว์ เป็นโซนร้านอาหารนะครับกินข้างบน
อะไร
วิศวกรน้อย เอาไหม
เอา
เอาลองดิมา
ลองดู วิศวกรน้อยไม่ใช่
โอ้โห
คืออะไรอะ
เขาคืออะไรลูกรู้ไหม อ่ะ ต่อยังไงก็ได้ให้เข้าเป็นเต็มเหมือนเดิมโอเคไหม
ครับ
อ่ะลุย โอ้เอาแล้วเอาแล้ว
สีถ้าเป็นกล้องใหญ่มันจะลายดีกว่า
ครับขอบคุณมากนะครับ ทุกครับขอบคุณทุกครับพี่ด้วยนะ
นะคะพี่
เอาแล้วพี่ตอง รีบรีบลูกรีบขอบคุณครับ อย่าให้มีรู <laughs> ขอบคุณครับ ไหวไหมเนี่ย เมื่อกี้ลองแล้วมันยากใช่ไหมให้จำก่อน 1 2 3 4 5 6 7
ไม่ได้ถอด พอละ
8 9 10ไป <laughs> บิดได้แบบนี้มันบิดได้นะลุงแบบนี้ก็บิดได้ เออ โอ้โห ไม่ต้อง สุดยอดอ่ะ เก่งมากเลยอ่ะ ได้อะไรมาใหม่ลูกได้อะไรมาใหม่
รูบิกเวอร์ชันใหม่เวอร์ชันยาว
โอเค เวอร์ชันยาวเนี่ยเป็นไงหมุนหมุนแบบนี้เหรอ
ใช่
เราต้องแก้ให้มันเป็นอะไร
แก้ให้มันเป็นตรงๆ
สีเดียวกันเงี้ยเหรอ
ให้มันตรงๆอ่ะ
มันจะง่ายเกินไปหรือเปล่า
ไม่ง่ายเกิน
ฮะ
ไม่ง่ายไม่ง่ายมันยาก
อ๋อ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 
เนี่ย
อ๋ออ๋อแล้วไงต่อ
กูยากเหมือนกันนะ
อ๋อยากสิอ่ะ จะมีจับเวลาหรือเปล่า
ไม่มีไม่รู้เหมือนกัน
มีไหม นับ1 ถึง 100 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 8 19 20โอ้โห
ได้เดี๋ยวไปเอาอันใหม่
เอาใหม่มาแก้วเหรอ คุณอะไรอ่ะ
มันไม่ได้อ่ะ
เขาทำอะไร
ให้สับ
เขาให้ออกมาหรือเปล่าหยิบออกมาก่อน คุณ
ออกมา
อ่า โอ้โหแล้วก็มีดหั่นมั้งหั่นครึ่ง หั่นได้ไหมมีหั่นครึ่งได้ไหม โอ้โห
ก็แตงโม
อ่า
บานาน่า
เอาออกมาก่อนสิลูก
ได้ ทำอะไรได้
สอง ไปตอนนี้เราก็
เรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะไปช้อนเพเก้า
ไป
ไปมันจะมีไฟที่เล่นด้วย
อยู่ไหนโซนเพกาว
ไม่รู้ ไม่เคยมา
มีร่มด้วยเอาไหมร่ม
ฮะ ไม่เอาอ่ะเราเก๋า
เราเก๋าตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วเนาะ เราก็อร่อยมากเลยกับข้าวโอ้โห ข้างในก็มีของเล่นให้เล่นด้วยนะพี่ตองเนาะ
นี่ค่ะ
เราจะไปไหนกันต่อ
ไปที่คอนเพดาว
โซนเพกราวที่มีของเล่นนะเนาะ ไปเดินดูซิอยู่ไหน ระวังลื่นนะ
ตะก้อง
ระวังลื่นระวังลื่น
ไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นมีอะไร
ไปอ่านสิ
สนามเด็กเล่น
ไหน
สนามเด็กเล่น
เอาแล้วไหนไหนไหน ไหน โอ้ย แก้วจะไปไหน
ไปเลย ไม่เห็นอะไรเลย
ไหน สนามเด็กเล่น
สนามเด็กเล่นนี่ข้างบน
นี่เหรอ
นี่คือโซนชู
ไปทางไหนได้
่
ชี้ไปทางไหน
เห็นแล้วเห็นเทเกาแล้ว
ไปไป ฮะ
เห็นเทเกาแล้ว ไป
<laughs> โอ้โห
เจอเทเกาแล้ว
โอ้
เทเกาแล้ว
ไปแล้วครับ โอ้โห เพกาวท่ามกลางขุนเขา มันไปแล้วไปแล้ว โอ้โหพี่ตอง โอ้โห นะฮะ เอาเลยเต็มที่เลยเต็มที่เลย พ่อเหมาเต็มที่เลย
พ่อถอดรองเท้าก่อนเหรอ
จะบอกเลย ฮะ
ถอดรองเท้าก่อน
ไปแล้วไอ้อ้วนไปแล้ว ระวังตกถอดรองเท้าก็ได้ โอ้โห ชอบไหมล่ะชอบไหมล่ะ ฮะ
พ่อเร็วกว่านี้
บายบายบาย ลงไม่ได้ ว่าเดี๋ยวก่อนว่าลงไม่ได้ เอา ถอดรองเท้าก่อนถอดรองเท้าก่อน
ยังดีที่มี
ฮะ
ให้เหยียบ พ่อช่วยด้วย
ฮะ
ช่วยด้วยพ่อ
ไม่อยู่นี่แหละก็อยู่นี่ไม่ต้องลงหรอก
ช่วยด้วย
<laughs> ถอดรองเท้ามาดิ
ช่วยด้วย
ช่วยยังไงอะ
เอ๊ะพ่อก็อุ้ม
ก็ดูดิดูดิดูดิหันหลังมาดูก็เหยียบลงมาสิค่อยๆเกาะลงมาลูก
จะมันเจ็บขา
ค่อยๆเกาะลงมาเหยียบให้โดนเหยียบให้โดนเหยียบแล้วเกาะไว้ ถอยลงมาเก่งมากช่วยตัวเอง
เจ็บอ่ะ
เกี่ยวให้ได้เกี่ยวให้ได้ เอามือเกี่ยวไว้เกี่ยวอันนี้ลงมาแม่ เก่งมาก โอ้โห ไปต่อ โอ้เพกาวที่ดีมากเลยอ่ะ โดด อ้วนนะอ้วนนะ เหมาเยอะแล้วพี่ตองวันนี้เราเหมาเยอะเหรอ
เย้ชนะแล้ว
โอเค
ตาที่สอง
ไป เอา ไปขึ้นไปนู้น อย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมือ
อย่าขึ้นมาได้ไหมเดี๋ยวเชือกมันหลุด
ฮะ
เดี๋ยวเชือกมันหลุดแล้วก็
ทำไมนะ
แต่กล้องอย่าขึ้นมาเดี๋ยวเชือกมันหลุด
ทำไมอ่ะ
แล้วก็ตัวใหญ่
ป้าโอ้ย ใจร้ายอ่ะ โอเคเป็นไงลูกข้างบนรู้สึกเป็นไง
สนุกสนุก ลงเถอะพ่อ ตะกล้อง
ฮะ
นะขอลงหน่อยขอลงหน่อยตะกล้อง
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ได้ขึ้นแม่ทำเป็นกลัว
ข้าจะไปเล่นตัวสลัดที่ได้เลย ลง
ลงได้ไหมคราวนี้
ลงได้เชื่อถือ
หันหลังลงหันหลังลงค่อยๆเกาะปะคุณ
หลังลง
ระวังลื่นเกาะให้ดี เก่งมากไม่ต้องกลัวใจเย็นๆ เก่งมากมือข้างบนจะจับเกี่ยวไว้มือเกี่ยวไว้ ตรงๆ มือจับไว้ตรงๆนี่จับไว้
เคป ช็อต
เหมาแล้วพี่ตองเหมาแล้ววันนี้เรา
หามีเราเหมา
คุณ เจอขุมทรัพย์เร็วๆ เร็ว
อะไร
นี่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเขาเอาให้เหรอ
ไอ้นี่
เฮ้ย เขาเอาให้เหรอ
เอาไปเล่น อ่ะคุณอ่ะ ยกไปเลย
ว้าวแต่มันหนักมากเลยอะเอาละกล้องถือดีกว่า กล้องถือได้สามกล่องเลย
โอ้เล่นอะไรกันนะลูก
ตอนนี้กำลังร่อนทราย
ต้นทรายอ๋อ หลังต้นทรายเหรอลูก ทำอะไรกันนะ
ร่อนทราย
โอ้ของเล่นเยอะมากเลยที่นี่ ฝนหยุดตกพอดีได้เล่นถ้าฝนไม่หยุดไม่ได้เล่นนะเนี่ย
นี่ กุ้งล็อบสเตอร์
กุ้ง lobster
พ่อ
อะไรลูก
เดี๋ยวนี้ทำไมพ่อไม่ออกกำลังกายเลยอะพ่อ
โอ้ออกเลยลูกไหน
ออกอันนี้ไปเถอะ
ไหนทำไง
นี่
ทำไง โอ้โหสามทีหนึ่ง เอ้ยสองโอ้โห สามโอ้โหคุณลองบ้างสิหนักไหมโอ้ ระวังทับเท้านะคุณระวังทับเท้านะ อึ๊บ
หนึ่
โอ้โห
ง สอง
โอ้โห
สาม
โอ้โห
สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้โหแข็งแรงมากเลยนิ่มๆมากเลยอ่ะ
เอ็ด สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบเก้า20 21 22 23
โอ้โห โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้วรู้แล้วว่าแข็งแรง
26 27 28 29 30
โอ้
ว่าผมคือคิวเดเอาปะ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  ว้าวขึ้นมา โอ้เสียวจะลงไงอะ
ฮะ
ลงไงพ่อ น้ำเยอะไม่รู้จักร้านครับ โอห้ามเดินไม่ได้ ลงไงอะทีนี้
จับดีๆพ่อคุณระวังตก
ย้อนลงไปดีกว่า อัพปั๊บปั๊บปั๊บ
พอยังเหนื่อยยัง
ผมเหนื่อยแล้วเนี่ย
ฮะ
ผมเหนื่อยแล้วเนี่ย
เหนื่อยแล้วไปกลับบ้าน นี่ เอามา
พ่อ เส้นทางที่พ่อไปจะไปจับฉลาม
จับฉลามเมื่อกี้เหรอ
ใช่พ่ออยู่นี่นะ
พ่ออยู่ตรงนี้แล้วไงต่อ
พ่อเดินไปนี่
เดินไปทางนู้นแล้วไงต่อ
แล้วพ่อก็เดินไปนี่
อ๋อเดินกลับมาตรงนี้
พ่อก็เดินไปนี่พ่อเดินไปนี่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 แล้วก็เลาะมาทางนี้ไปนี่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 
โอ้โห อ๋อ แล้วไม่ไปที่เดิมนี่สุดท้ายอยู่ที่เดิม
แล้วเรื่องนี้พ่อออกกำลังกายสิพ่อระหว่างพ่อไปพ่อถือดัมเบลด้วยนะพ่อ
อ๋อเหรอ
ระหว่างไป
เดิมเมื่อกี้นะ
ตรงนี้ใช่ตรงนี้ตรง
อ่า
ดัมเบลที่คุณนั่งอยู่เนี่ย
นี้ไปตรงนี้แล้วก็ไปตรงนี้นี่นี่นี่แล้วก็ไปตรงนี้
<laughs> นะ เออ
แล้วก็ไปจับฉลามตรงนี้
เออ
ระหว่างไปพ่อพกไปตกปลาด้วยพ่อ
<laughs> พยายามเลยไปตกปลา